รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี
ณ มอนติคาร์โล ลาสเวกัส สถานที่ที่เสมือนเป็นแหล่งกำเนิดของทฤษฎีความน่าจะเป็น สถานที่ที่มีนักพนันหลายต่อหลายคนมาสิ้นเนื้อประดาตัว เนื่องจากนักพนันเหล่านั้นต่างมาติดกับดักของเกมที่บ่อนต่างๆได้สร้างเอาไว้ และนี่ก็เป็นสถานการณ์สมมุติที่จะบอกเล่าเรื่องราวของหนึ่งในปัญหาสุดคลาสสิกที่เกิดขึ้น เริ่มต้นนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าในเกมนี้เล่นยังไงนะครับ และมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็เกมนี้ชื่อว่าจับคู่ไพ่แล้วกันนะครับ มีผู้เล่นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้ามือ ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เล่น อุปกรณ์ก็มีไพ่สองชุดที่เหมือนกันนะครับ ไพ่สองชุดเหมือนกัน แต่ละชุดมีสี่ใบนะครับ แล้วก็มีหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ วิธีเล่นยังไง วิธีเล่นนะครับ เริ่มต้นเจ้ามือก็จะคว่ำไพ่เอาไว้ก่อน เสร็จแล้วผู้เล่นก็ต้องทายครับว่าเจ้ามือคว่ำยังไงนะครับ โดยการนำไพ่ในมือตัวเองมาวางเอาไว้ แล้วก็เจ้ามือก็ลองเปิดทีละใบทีละใบนะครับ อย่างนี้ ตรงหนึ่งใบนะครับ ก็อย่างนี้ครับกติกาก็คือว่า เอ่อ ถ้าตรงกันอย่างน้อยหนึ่งใบผู้เล่นชนะ ไม่ตรงเลยเจ้ามือชนะ เคสนี้ตรงหนึ่งใบผู้เล่นก็ชนะ มาดูตัวอย่างที่สองเจ้ามือคว่ำเอาไว้ ผู้เล่นก็วางไพ่เอาไว้ เปิดออกมาดู เอานี้ตรงสองใบ ผู้เล่นก็ยังชนะอยู่ครับ เพราะว่ากติกาคือถูกอย่างน้อยหนึ่งนะครับ ก็ถูกหนึ่งใบ ถูกสองใบ ถูกสามใบ ถูกสี่ใบ ผู้เล่นชนะหมด เจ้ามือล่ะ จะเป็นยังไง เจ้ามือจะชนะเมื่อไม่ตรงกันเลยนะครับ อย่างนี้เจ้ามือชนะ โอเคเรามองในมุมผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นจะชนะก็ต่อเมื่อตรงอย่างน้อยหนึ่งใบ คราวนี้เราลองมาคำนวณหาครับว่าความน่าจะเป็นที่ตรงอย่างน้อยหนึ่งใบมีค่าเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นนะครับ sample space นะครับ ไพ่สี่ใบวางสลับที่กัน sample space ก็ได้ สี่ factorial นะครับ นะ อ่ะ สลับเป็นเส้นตรงด้วยครับ ลืมบอกไป ก็เป็น สี่ factorial มาคิดแยกกรณีครับ เพราะว่า เอ่อ ถูกอย่างน้อยหนึ่งใช่ไหม ก็ต้องคิดแยกกรณีเป็นถูกหนึ่งใบ ถูกสองใบ ถูกสามใบ แล้วก็ถูกสี่ใบนะครับ กรณีที่หนึ่ง ถูกหนึ่งใบนะครับ ก็จะเหลืออีกสามใบวางสลับที่กันได้ ใช่ไหมครับ อืม ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้อีกใช่ไหมครับ ว่าจะให้หมายเลขไหนตรง อ่า โอเค เราลองมาดูคำนวณดูนะครับ ในรูปแบบสัญลักษณ์เป็นสมการดูบ้าง ถ้าให้ เอ หนึ่ง นะครับกำหนดตัวแปร เอ หนึ่ง ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไพ่หมายเลขหนึ่งวางไว้ตำแหน่งที่หนึ่ง นั่นก็หมายความว่าจะเหลืออีกสามใบวางสลับที่กันได้นะครับ ก็มาจาก สี่ลบหนึ่ง สี่ลบหนึ่ง factorial ก็คือสาม factorial ฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ตรงหนึ่งใบนะครับ เป็นหมายเลขหนึ่งตรง พี เอ หนึ่ง ก็เป็นสาม factorial ส่วนสี่ factorial แล้วก็ยังมีกรณีที่เป็นหมายเลขสองตรง หมายเลขสามตรง แล้วก็หมายเลขสี่ตรงอีกนะครับ ก็เขียนเป็นรูปทั่วไปได้ดังนี้นะครับ เอ่อ เอ่อ ไอการเลือกตำแหน่งที่ตรงเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับ เอ่อ การสุ่มหยิบโดยไม่คำนึงถึงลำดับ หรือการ combination นะครับ เลือกมาหนึ่งใบที่ตรงก็เป็น เอ็น ซี หนึ่ง นะครับ ของเรามี n ทั้งหมดสี่ใบใช่ไหมครับ ก็เป็น สี่ ซี หนึ่ง ก็คือสี่วิธีนะครับ ต่อมากรณีที่สองครับ ตรงสองใบ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หรือสอง สามก็ยังได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ พอตรงสองใบนะครับ นั่นก็หมายความว่าก็เหลือแค่สองใบสลับที่ใช่ไหมครับ มีสี่ใบ ฟิกไว้สองใบ หรือตรงสองใบ สี่ลบสองก็เลยเหลือสองใบสลับที่ได้ก็คือสอง factorial เอ หนึ่ง intersect เอ สอง ก็คือเหตุการณ์ที่การ์ดหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองวางไว้ตำแหน่งหนึ่งและสองตามลำดับก็คือวางตรงสองใบ ใช่ไหมครับ พี เอ หนึ่ง intersect เอ สอง ก็เป็นสอง factorial ส่วนสี่ factorial อันนี้เป็นรูปทั่วไปนะครับนะในการเลือกสองตำแหน่งที่ตรงกันจากไพ่สี่ใบ หรือจากไพ่ n ใบก็จะเป็นเอ่อ n combination สองนะครับ n สี่ สอง ของเราก็เป็น สี่ สี่ สอง เนาะโอเคหนึ่งใบแล้วสองใบแล้ว คราวนี้มาตรงสามใบกับตรงสี่ใบบ้างนะครับ เอานี้เราพูดเร็วๆแล้วกันนะครับ ตรงสามใบนะครับ การเลือกตำแหน่งที่ตรงก็เป็น สี่ สี่ สาม นะครับ ความน่าจะเป็นที่ตรงสามใบนะครับ ในรูปทั่วไปก็เป็น n ลบสาม factorial ส่วน n factorial ก็คือตรงไปแล้วสามใบหักออกนะครับ พอตรงสี่ใบ เนื่องจากว่าเรามีไพ่สี่ใบเนาะ วางตรงสี่ใบก็เลยมีแค่วิธีเดียว ความน่าจะเป็นที่ตรงทั้งสี่ใบก็เป็นหนึ่งลบสี่ factorial นะครับ แล้วเราก็นำกรณีย่อยทั้งสี่กรณีนะครับ มาพิจารณาร่วมกันตามสมการนี้นะครับ ความน่าจะเป็นที่ไพ่ตรงอย่างน้อยหนึ่งใบ A union เอ่อ P A หนึ่ง union A สอง union A สาม union A สี่ นะครับ ก็เป็นไปตามสมการนี้ ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วในห้องเรียน เอาทั้งสี่กรณีมาแทนค่านะครับ แทนค่าลงมานะครับ n เป็นสี่นะครับ แทนค่าลงมา แล้วก็คำนวณนะครับ แล้วก็ตัดทอนเลขก็ได้ดังนี้ นะครับ ก็มีความเป็น pattern อยู่เนาะ แล้วก็เมื่อคำนวณค่าออกมาก็ได้เป็น ศูนย์จุดหกสองห้า นะครับ ก็คือว่าถ้าสุ่มการ์ดสุ่มวางการ์ดสี่ใบนะครับ ความน่าจะเป็นที่มีไพ่อย่างน้อยหนึ่งใบ มีตำแหน่งวางตรงกับหมายเลขในไพ่เป็น ศูนย์จุดหกสองห้า หรือถ้าเป็นเกมเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเจ้ามือส่วนใหญ่จะแพ้นะครับ ผู้เล่นชนะบ่อยกว่านะครับ โอเค เราลองมาขยายความคิดครับ จากไพ่สี่ใบว่าเป็นจำนวน n ใบ คือหรือจำนวนมากๆนะครับนะ P A หนึ่ง Union A สอง Union A สาม Union ไปเรื่อยๆจนถึง A N นะครับ ก็เป็นไปตามสมการตัวนี้เนาะ หรือเมื่อเราถ้านำ pattern จากข้อเมื่อสักครู่มาพิจารณาก็จะเป็นตามสมการนี้ ซึ่งรูปแบบตรงนี้นะครับ สังเกตดูจะมีความใกล้เคียงกับการกระจาย e กำลัง x ในรูปแบบอนุกรมตรงนี้นะครับ ซึ่งน่าจะได้เรียนกันไปแล้ว น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เมื่อแทน x เป็นลบหนึ่งนะครับ หรือตรงนี้ใครไม่รู้นะครับ ไปหาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อแทน x เป็นลบหนึ่งนะก็ได้เป็นดังนี้ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบสองบรรทัดนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า p a หนึ่ง union a สอง ไปเรื่อยๆจนถึง a n มีค่าประมาณหนึ่งลบ e ยกกำลังลบหนึ่ง หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกสามสองหนึ่งสองหนึ่ง นั่นเองนะครับ
Ah, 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 ah.